มีหยังจะสิมาเว้าเพิ่นฟัง <laughs> เออบ่เป็นหยังดอกแผ่เมตตาให้คู่มือคู่มือหลวงตาก็ดี เนาะ หลวงตาเมื่อเยี่ยมสะก่อนจากที่ส่วนแม่ชีครูบาอาจารย์เมื่อทำไม
หน่อยฝากไปเยี่ยมปู่ด้วยค่ะหน่อย
โอ้แม่จันท่าพอใส่พร้อมลูกหลาน เอาเงินไปเยี่ยมกันว่าสันจักร้อยบาทเนาะ สาธุสาธุ คือพ่อตั้งแต่ข้าวอยู่น้ำกันสร้างโบสถ์สร้างอีหยังน้ำกันแซวสะอยู่ เนาะ โอ้แม่ตุย
ไปเยี่ยมหลวงตา
เออเอาเอาใจเยี่ยมเนาะ เอาเงินเยี่ยมหนึ่งร้อยบาทแม่ตุยเนาะ โอ้แม่เข็มกะ เอาไปเยี่ยมน้ำกันตัวนี่ห้าสิบบาทเนาะ อ่าว่าเป็นอย่างดอกเด้อสาธุสาธุเอาใจทรงหลวงตา เนาะหลวงตาที่เมื่อสักหน่อยจะที่มีโอกาสที่ส่วนแม่ออกพอออกเมื่อจัก น้อยจะโดนแล้วว่าได้เมื่อ หลวงตาว่าเนาะ อืมเสียงใหญ่อยู่ดีจังเลย มันจะไม่ต้องก็เสียงใหญ่ เอาไปนี่
แม่ไว
โอ้
โอ้ยขอหน่อยฝากเยี่ยมปู่หน่อย
สาธุสาธุคุณยายไว้เนาะ
ห้า
ห้าสิบบาทคุณยายไว้เยี่ยม แม่ยายเนาะ
หนึ่งร้อย
พ่อใหญ่แอ่เนาะ เออพร้อมลูกหลานกะ หนึ่งร้อยบาทอาจารย์เสถียรกะ
สี่
สี่สิบบาท เอาใจเยี่ยมเนาะ โอ้อีหยังก็ลืมหัน
แม่สุภาพเจ้าค่ะ
แม่สุภาพ
แม่สุภาพเนาะ
ห้าสิบ
เออกะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทแม่ไหวกะ
หนึ่งร้อย
พอ
ขอหน่อย
บาท
แจ้งกันหนึ่งร้อยบาท
หกสิบบาทเด้อค่ะ
อ้าว
แม่ยายเตียนร้อยหนึ่งค่ะ
แม่ยายเตียนร้อยบาท
ขอหน่อยหกสิบ
ขน่อยหกสิบว่าซั่น แม่ร่อนดาวเนาะ แม่ร่อนดาวคือแม่ขน่อยเลยหกสิบบาท
ยายเลี้ยงหกสิบค่ะ
แม่ยายเลี้ยงหกสิบบาทเนาะ
สี่สิบบาท
เออแม่แน่บัดสิลืม
เสียง
จอยค่ะ
จอย
แม่จอยซะมันจะง่าย
สี่สิบบาท
เออสี่สิบบาทเนาะอนุโมทนาสาธุ มื้ออื่นหลวงตาจังสิเมื่อ วันที่สิบสามสาธุแม่จอยทำหน้าที่เนาะแทนโยมพ่อโยมแม่
เอ้ย
ตระกูลมีบุญนะบ่ยากบ่ซ่า
แม่พิน พ่อเติม
อ้าวพอเติมแม่พินค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทเนาะเมื่อวานนี้เอิ้นพอเติมมาลดๆพอดีได้ก่อนก็เลย เออให้พอเติมเมื่อซะก่อนซะว่าแต่หลวงตา
บ่ได้ไปหลวงตา
นะ
อารมณ์
เพื่อนว่าจะไปทำ
เออสาธุพ่อ
บ่ลมไม่นวลครับผม
พ่อใหญ่ล่มแม่นวลนี่ไปเยี่ยมปู่เงียมกันหนึ่งร้อยบาทเนาะ โอ้แม่หนูบัดนี้ เอ
โอ้
อ
หกสิบบาทก็น้อย
เอาใจเอาใจเยี่ยมสัตว์
หกสิบก็น้อย
หกสิบบาท หกสิบ
ไม่ท่านโอ้ยให้เศร้า
หกสิบบาทครับ
โอ้แม่หนูพ้นบุปผาเนาะ หกสิบบาทไปเยี่ยมปู่เงียม ว่าที่ไปหลายเทื่อแล้วมันบ่ได้แล้วพระเฮาก็มัน อันนี้ก็ใครอยู่หลวงตาว่า ผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ อันเพิ่นแห่งเป็นสร้างเป็นโฟร์แมน เอา
พ่อใหญ่คือการ
ห้วยพ่อใหญ่
นี่สวัสดิ์
คือยังหันเด็กหันเด็กวะ
ดูโพด
โอ
จะไว้ทางขาสิ
้ อ้าวพ่อผู้ใหญ่สวัสดิ์แม่วันนี้บ่สุขนอเยี่ยมผู้เงียมนี่สองร้อยบาท เอาขี่ได้อยู่บ่รถเด่น
ได้เฉย
ได้อยู่คน
ห่วย ยังขี่รถได้เฉยอยู่ว่าสันเงิดบ่ โอ้ยในหลังบ่เอาสามล้อมาให้เนาะ อาจิมาเอาสามล้อมาให้ก็ดีดอกหลวงตาว่า อ้าวพอสิทธิ์แม่อ่อน
หกสิบบาท
ยงยิงนี่หกสิบบาทเนาะ ฮะลืมอีกแล้ว ฮะ
นางสาวกมลชนกสว่างวันค่ะ
กมลชนก กมลชนก
โอ้ กมลชนกสว่างวันเนาะ เอิ้นโยมนกซะมันจะง่าย เนาะ เออพอสั่งหน่อยเนาะ สาธุสาธุจักบาทนึงเนาะ
ร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุ นิพพานปัจจโยโหตุ เนาะ อ่าเมื่อคืนครูบาอาจารย์ทั้งวัดวัดเฮาเท่าไหร่ก็
เก้าสิบสาม
บ่แม่น
เก้าสิบแปด
แม่นอยู่บ่คือเห็นเก้าสิบเก้า
แม่นอยู่บ่
นะ
ขึ้นฟังปฏิโมกข์เก้าสิบแปด เนี่ย
ขึ้นฟังปฏิโมกข์เท่าใดเกาะ เก้าแปด แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ลืมได้นี่ปิยสนนี่
ไปเลย
เท่าใดจะมา
จำบ่ได้ครับ
นั่น
ว้าย
จำได้แต่รวมยอดว่าเก้าสิบเก้า
หันรวมยอดเก้าสิบเก้า
รวมยอดนี่หมายถึงเบิดวัดทั้งบริการนำนะครับ
เออเอาสาธุสาธุ เก้าสิบเก้ารูปพุ่นนะ ครูบาอาจารย์แม่ชีสามสิบเอ็ด ก็เป็นร้อยสามสิบพอพามอีกอะ ร้อยสามสิบปลายโอ้โยมแม่ชีจันท่า ลูกชายจบประโยคเก่าเลยสะเวินสะเวิน เออร่วมไปร่วม เยี่ยมหลวงปู่เงี่ยมเนาะหนึ่งร้อยบาทเด้อโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ปีหน้าก็มาอยู่บ้านเฮาดอกบัดนี้ อ่ามาสอนลูกสอนหลานสอนพระสอนเณรแต่หลวงตาว่า จบประโยคเก่าแล้วบัดนี้แล้วแหละเนาะ